ออกแปลกๆนั่นนะนั่นนะยับยับ นี่อันนี้เริ่มไม่ใช่ละดูดูดู เจ็บไอ้น้องปล่อย กัดไปแล้วนะครับ
Weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับผมจ้าจาก Channel Exotic Reals นะครับวันนี้นะครับเราก็มาเปลี่ยนมุมกันบ้างนะครับก็ มุมนี้ก็ไม่ได้ถ่ายมาหลายคลิปแล้วนะครับจากคลิปล่าสุดที่ถ่ายไปรู้สึกจะเป็นคลิปของงูแมวเซานะครับที่ได้ถ่ายมุมนี้ไปนะพอดีว่าตอนนั้นนะครับผมต้องทำการเปลี่ยนรองพื้นให้กับงูแมวเซานะครับผมก็เลยทำการเปลี่ยนแนวตู้ไปเลยนะครับเพราะดีว่าถ้าช่วงไหนผมอินกับงูประเภทอะไรนะครับผมก็จะเอามาใส่ตู้นี้นะครับเพราะว่า ตู้นี้มันต้องเปลี่ยนเรื่อยๆอยู่แล้วมันตาม feel ผมบางทีผมรู้สึกว่าช่วงนี้งูต้นไม้กำลังมาผมก็จะเปลี่ยนเป็นแนวต้นไม้นะครับก็สำหรับงูที่อยู่ในตู้ตอนนี้นะครับก็เป็นงูต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับเป็นงูในตระกูลงูสายม่านนะครับซึ่งปกคลิปก็บอกอยู่แล้วว่างูสายม่านหลังทองนะครับเพราะฉะนั้น ก็บอกไปเลยแล้วกันโอเค งูสายม่านหลังทองนะครับก็เป็นงูที่จัดได้ว่าเป็นงูที่สวยที่สุดในตระกูลงูสายม่าน ใช้คำว่าสวยที่สุดไม่ได้ใช้คำว่าสวยเป็นอันดับต้นๆของในตระกูลงูสายม่านนะครับก็ งูในตระกูลนี้นะครับจะเป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับแล้วก็งูตัวนี้นะครับจะเป็นงูที่ข้อมูลน้อยมากนะครับเนื่องจากการพบเจองูตัวนี้นะครับก็เจอค่อนข้างยากนะครับข้อมูลก็เลยหาแทบจะไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในป่านะครับตัวนี้แล้วก็เป็นป่าที่อยู่ทางภาคใต้นะครับก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับงูชนิดนี้กันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับฝากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งให้กับ Channel ผมด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาทำการ เอาน้องงูออกมาจากตู้ก่อนเลยนะครับโอเค ย้ายไฟก่อน ฟาด โอ้โอ้ ฟาดหนีไปแล้ว โอเคครับเมื่อกี้น้องเขาหนีออกไปนะครับโอ้เปิดตู้ออกมาแล้วก็หนียังไวเลยนะครับนี่นะครับน้องงูสายม่านหลังทอง เห็นไหมเดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆอีกรอบนึงได้ครับไม่มีปัญหานะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะย้ายเพื่อนร่วมตู้ของเขาออกมาก่อน พอดีว่า เดี๋ยวจะถ่ายในตู้เดี๋ยวเขาจะงอแงนะฮะเดี๋ยวเขาจะหนีนะครับก็คือในตู้นี้มีงูเขียวปากจิ้งจกอยู่ตัวหนึ่ง สีมันค่อนข้างแปลกนะครับมันจะไม่ไปทางเทาเลยมันก็ไม่ไปนะครับแล้วก็ทางเขียวมันก็ไม่ไปผมก็เลยมันสีออกแปลกๆนั่นนะนั่นนะยับยับ นี่ ไปเข้าตู้ เข้ากล่องไปเข้าตะกร้าไปก่อนไปเดี๋ยวออกมาเล่นด้วยเข้าไปก่อน ดุกันจริงๆพวกนี้ โอเค นี่เป็นตู้ของเขาตอนนี้เขาออกมาจากตู้แล้วครับก็สำหรับงูสายม่านหลังทองนะครับจะเป็นงูที่ตาโตที่สุดในตระกูลงูสายม่านผมลืมดูนะครับเขา เมื่อกี้น่าจะเป็นของงูเขียวปลาจิ้งจกนะครับเต็มมือเต็มนิ้วเลยน่าจะเป็นของงูเขียวปลาจิ้งจกนะขออนุญาตเช็ดแป๊บนึงฮะโอเคครับสำหรับ งูสายม่านหลังทองนะครับจะเป็นงูที่ดวงตานะครับมีขนาดใหญ่ น่าจะที่สุดนะครับในสกุลของงูสายม่านนะครับ ในสกุลของงู สายม่านนะฮะ เมื่อกี้ฉกเรานะนี่ดูรอยเลือดยังอยู่เลย แต่ตอนนี้ นิ่งแล้ว ก็อย่างที่บอกไปนะครับข้อมูลของเขานั้นมันน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้น ลักษณะนิสัยของเขาเนี่ยผมก็จะบอกตามความรู้สึกนะครับก็คือถ้าเราเข้าไปจับเขาตอนที่เขา แบบดีๆอยู่อะเนี่ยปกติอยู่อะเขาก็จะไม่ทำร้ายเรานะครับอู้ แต่ถ้าเราเข้าไปแบบแล้วทำให้เขาตกใจนี่ไม่ใช่ละอันนี้เริ่มไม่ใช่ละดูดูเจ็บไอ้น้องปล่อย กัดไปแล้วนะครับ
จะไม่ทำร้ายเรานะครับ
เต็มนิ้วไปแล้วอร่อยไหมล่ะ อร่อยสิอร่อยดูแล้วอร่อย กัดเพื่อโอเคปล่อยมัน พูดต่อดูลักษณะนิสัยดูตามภาพเอาเองนะครับไม่มีการเมคอะไรขึ้นมาดูเอาเองนะครับก็ มันจะกินนิ้วผมเข้าไปนะครับดูดิ ดูแล้วกันนะครับไม่ได้มีการเมคขึ้นมานะครับเนี่ยนะครับเขาเป็นยังไงก็ดูตามภาพไปแล้วกันผมจะไม่พูดแล้วกันโอเคครับก็สำหรับลักษณะลำตัวของเขานะครับจะเป็นงูที่ค่อนข้างผอมเรียวยาวนะครับ ก็เป็นลักษณะของงูต้นไม้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สำหรับการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่บนต้นไม้เป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นการนอนการออกหากินนะครับก็จะอยู่บนต้นไม้เป็นหลักนะครับสำหรับอาหารของเขานะครับก็ได้แก่จำพวกจิ้งจกกบเขียดเหมือนในตระกูลงูสายม่านทั่วไปนะครับก็จะกินคล้ายๆกันสำหรับงูสายม่านหลังทองนะครับจะเจอในป่าทางภาคใต้นะครับเพราะฉะนั้นภาคอื่นๆก็จะหาไม่ได้นะครับจึงเป็นเหตุที่ทำให้ข้อมูลสำหรับงูสายม่านหลังทองนั้นน้อยมากนะครับงูสายม่านหลังทองนะครับจะเป็นงูที่ออกหากิน ในเวลากลางคืนหรือกลางวันนะน่าจะกลางคืนนะโอเคผมก็สับสนนะข้อมูลมันน้อยผมก็ไม่รู้แต่ผมเดาๆนะน่าจะเป็นกลางคืนนะเวลาออกหากินของเขา หรือกลางวันวะ อันนี้ผมไม่ confirm นะเพราะผมไม่แน่ใจนะก็ แต่รู้ว่าเขากินพวกจิ้งจกกบเขียดอะแต่เขาก็น่าจะกินเวลาพวกเดียวกับพวกเดียวกัน อย่างเช่นพวกงูสายม่านออกหากินตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนนะ <laughs> อันนี้ผมลืมจริงผมไม่รู้ ช่างมันไปก่อน ก็ ลักษณะการให้น้ำในตู้เลี้ยงนะครับผมจะให้น้ำบนใบไม้นี้นะครับแล้วเขาก็จะมากินเองนะครับเพราะว่าผมเคยใส่ถ้วยแล้วเนี่ยเขาไม่กินจากถ้วยน้ำนะครับเขาจะกินจากใบไม้เนี่ยผมจะ หยดน้ำใส่ใบไม้เงี้ยแล้วเขาก็จะกินนะครับครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูลักษณะการจัดที่เลี้ยงใกล้ๆนะครับแล้วก็จะให้ดู แล้วก็จะอธิบายลักษณะของเขานะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับสำหรับงูสายม่านหลังทองนะครับเป็นงูต้นไม้นะครับแต่เราก็ต้องมีรองพื้นนะครับ รองพื้นนี้ผมใช้เป็นขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็มัน ขุยมะพร้าวเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเก็บความชื้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ก็ผมก็ใช้กับงูใช้กับแมงมุมหลายๆชนิดนะครับอันนี้ก็เป็น ต้นไม้นะครับต้นไม้นี้ก็จะมาจากใต้นะครับ ผมไม่รู้เจอในป่าแล้วพี่เขาเก็บมาให้นะฮะ ก็ใส่ไว้ประดับตู้เฉยๆนะครับผมปักไว้เนี่ยมันแตกหน่อออกมาเต็มหมดละที่เลี้ยงก็จัดประมาณนี้มันไม่ได้จัดยากครับก็คือมีกิ่งไม้ให้เขาขึ้นแล้วก็อาจจะใส่พืช เป็นหรือพืชตายก็ได้นะครับถ้าพืชตายก็พวกใบไม้ปลอมอย่างเงี้ยต้อง ให้มันสีหายเหม็นก่อนนะครับแล้วค่อยใส่นะครับเดี๋ยวเราไปดูลักษณะงูกันดีกว่าเนาะ ครับมาเลยนี่ที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าดวงตาของเขานะครับมีขนาดใหญ่นะครับดูเลยคุณลองมองดิ ตาใหญ่มากเหมือนใส่บิ๊กอายไหมล่ะ อ๋อ อันนี้เป็นหลังหัวนะครับ ตัวเล็กมากนะครับ ตัวจะเล็กกว่าคอตัวจะเล็กกว่าหัวตัวจะเล็กกว่าหัว แล้วก็ด้านหลังนะครับตรงสันหลังเนี่ยมันจะมี ลักษณะเป็นแบบ สีแบบทองแดงคล้ายๆทองทองหน่อยข้างๆตัวจะเป็นสีเขียวหน่อยนะครับ ครับส่วนท้องนะครับมันจะเป็นแบบสีแบบเขียวอ่อนเลยนะฮะ แล้วก็ข้างๆตัวมันจะออกฟ้าๆหน่อยเป็นเขียวฟ้านะครับแล้วก็อันนี้เป็นลักษณะหางของเขานะครับก็จะเป็นหางที่ค่อนข้างที่จะเรียวยาวนะครับ ยาวมากอะหาง ตัวก็เล็ก ตาจะโตเท่าลำตัวแล้วตาโตมากเลย โอเคครับก็เป็นงูสายม่านที่สวยงามอีกชนิดหนึ่งนะครับ ครับก็สำหรับข้อมูลนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวงูสายม่านหลังทองนะครับสำหรับข้อมูลนะครับถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าข้อมูลของน้องงูสายม่านหลังทองนั้นน้อยมากนะครับอาจจะมีการผิดพลาดได้นะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ก่อนเลยนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบายลาไปกับน้องงูครับ
Goes.